ที่กล่าวว่าเราควรมีสติอยู่กับตัวทุกเวลา หมายถึงควรพยายามทำให้ได้ดีทุกที่สุด เช่นขณะรีดผ้าก็ให้รู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังรีดผ้ารีดไปซ้ายขวา แต่ปกติทุกวันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ทำดังกล่าวนี้ แต่เวลาขณะ ทำงานเช่น รีดผ้าหรือซักผ้า ข้าพเจ้าจะนึกถึงบทเรียนที่ได้เรียนผ่านมาในวันนั้น หรือนึกถึงบทเรียน ที่เพิ่ง ผ่าน มาก่อนหน้านั้นสักครู่ ขณะใกล้สอบ เพราะคิดว่าในเวลาเดียวกันนั้นสามารถทำงานได้ทั้งสองอย่าง คือทั้งรีดผ้าและท่องหนังสือ ไปในใจด้วย ขอเรียนถามว่าข้าพเจ้าปฏิบัติเช่นนี้ <laughs> ดีหรือไม่ดี ที่ถูกควรจะทำอย่างไร นี่ยังคิดไกลไกลไกลไป ถ้าว่าเรารีดผ้า ด้วยความรู้สึกว่าเป็นปฏิบัติธรรมะ เราได้ความสุขเลยได้ความสุขในขณะนั้นไม่ไกล เดี๋ยวนี้เรียนหวังไกลเรียนเสร็จข้างหน้านู่นจึงจะค่อยได้ความสุข มันยังไกลไปนัก เมื่อรีดผ้าก็เป็นเวลาที่แสวงหาความสุขไปในตัว เป็นการปฏิบัติธรรมะไปในตัว ในเรื่องท่องหนังสือนั้นมันก็ต้องมีสติมีอะไร เพียงพอ จะทำพร้อมกันไป มันคงทำได้ยาก มันจะทำได้แต่ที่ง่ายๆที่ท่องปากเปล่าท่องความจำ จะใช้ความคิดก็ไม่ได้ แต่ถ้าทำได้ มันก็ดีเลย ถ้าท่องไปได้ด้วยมันก็ดีไม่ใช่เสียหายอะไร ถ้าทำได้นะ กลัวจะทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดี แต่ถ้าผ้าเป็นสิ่งที่ต้องรีด แล้วก็ให้ถือเป็นโอกาสแสวงหาความสุขความพอใจเป็นสุขไปเสียในการรีดผ้า มันได้ความสุข <laughs> ได้ความสุขเลย ในการรีดผ้า เพราะว่าอะไรอะไรทั้งหมดทุกอย่างเราทำเพื่อความสุขกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเรามีอุบายฉลาดจะทำให้ทุกอย่างเป็นความสุขไปได้หมดมันก็ดีสิ จะกินข้าวจะอาบน้ำจะถ่ายจาระปัสสาวะจะรีดผ้าจะซักผ้าจะถูพื้นให้มันเป็นเวลาที่มีความสุข ไปเฉลยก็ดี ดีกว่าอึดอัดทำทนทำมันก็ตกนรกไปพลางทำไปพลางแล้วมันก็ไม่ดี นี่ถ้าว่าทำงาน เล่าเรียน ไปได้ด้วย ก็ดีนะถ้าทำได้นะ เมื่อหลายปีมาแล้วเราพิมพ์หนังสือ สวดมนต์แปลเนี่ยขึ้นช่ายกันที่นี่ และเด็ก วัยรุ่นเด็กผู้หญิงเขาชอบกันมากเขาก็เรียน ทำไหว้พระแปลทำวัดแปลแข่งกันด้วย หมู่บ้านนี้แข่งกับหมู่บ้านนั่นก็เอากันใหญ่ หลายคน ทำงาน ไปพลาง ตักข้าวให้หมูกินพลางท่องสวดมนต์แปลพลาง มันก็ทำได้และมีคนมาบอกมันก็เรียนมันก็เรียนได้มันก็เก่งเลย แบกพระไปไร่มันก็เดินท่องสวดมนต์แปลไปพลาง นี่มันก็พิสูจน์ว่าทำได้ถ้ามันเป็นแต่เพียงเรื่องท่องท่อง ไม่ใช่คิดคิดแต่อย่างลึกๆมันก็ควรจะทำได้ รีดผ้าไปพลางท่องใน หนังสือเรียนไปพลาง บางอย่างบางระดับมันก็ทำได้